สวัสดีครับพี่พีทเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาตะลุยโจทย์แนวข้อสอบกลางภาคปลายภาคฟิสิกส์บทนำม.4 เทอม1กันนะครับมาดูข้อแรกกันเลยนะครับจุดมุ่งหมายหลักของวิชาฟิสิกส์อยู่ที่ ข้อที่1นะครับการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับกลศาสตร์กลศาสตร์เนี่ย เราจะเรียนในเนื้อหาม.4 นะครับจะประกอบไปด้วยทั้งหมด8เรื่องหลักๆนะครับก็ได้แก่พวกการเคลื่อนที่ แรงการเคลื่อนที่แบบต่างๆอย่างเช่นการเคลื่อนที่แบบ projectile แบบหมุนนะครับ แบบโค้ง นะครับแบบโค้งแล้วก็ สมดุลงานและพลังงานโมเมนตัมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นกลศาสตร์ทั้งหมดเลย ต่อมาความร้อนนะครับคลื่นแสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้าและปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่นๆ เพื่อให้รู้และเข้าใจธรรมชาติให้มากขึ้นสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่1ไปเลยนะครับเพราะว่า อันนี้คือเนื้อหาที่เราต้องเรียนเนาะก็คือต้องศึกษานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับไปดูข้อที่2เลยนะครับ เครื่องมือ วัดดังรูป มีความละเอียดช่องสเกล และความละเอียดในการวัดเป็นเท่าใด ตามลำดับนะครับ ความละเอียดช่องสเกลนั้นนะครับก็คือ สเกล ของ อุปกรณ์ จริงนะครับแต่ความละเอียดในการวัดนั้นนะครับก็คือ ค่า ประมาณโดยนะครับ นำ ช่อง สเกล ของ อุปกรณ์ มา วิเคราะห์ เพิ่ม อีก1ตำแหน่งนั่นเอง นะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าตอบข้อใดนะ อันนี้ความละเอียดช่องสเกลคือเท่าไหร่ครับ1ช่องคือกี่เซนเอ่ย1เซนติเมตรนั่นเองนะครับแต่ความละเอียดในการวัดก็คือเขาบอกว่า ให้นำอุปกรณ์นั้นนะครับมาวิเคราะห์เพิ่มอีก1ตำแหน่งก็คือจะเป็น 0.1 นั่นเองก็คือเอาตรงช่องสเกลตรงนี้ฮะ มาเพิ่มอีก1ตำแหน่งนะครับก็เลยตอบข้อที่1ไปกันเลยนะครับต่อมาข้อที่3กันเลยนะครับเครื่องมือวัดดังรูปมีความละเอียดช่องสเกลอันนี้ก็คือ ของจริงนะ ความละเอียดในการวัดคือเพิ่ม ของ จริง อีก 1 ตำแหน่งนั่นเอง นะครับอย่างนี้นะ ทีนี้มาครับมาดูนะทีนี้นะครับมาดูนะครับอันนี้เนี่ยช่องสเกลมีความกว้างเท่าไหร่ฮะ ไม่ใช่1เซนนะเพราะว่าอันเนี้ย จะ1เซนได้ก็ต้องมีกี่ช่องครับเนี่ย10ช่องดังนั้น1ช่องก็คือ 0.1 เซนติเมตรดังนั้นนะครับความละเอียดในการวัดก็คือต้องเพิ่มอีก1ตำแหน่งเนาะก็คือจากเดิม1ตำแหน่งก็เพิ่มอีกตำแหน่งก็เลยต้องเป็น2ตำแหน่งนั่นเองนะครับแต่ไม่มี choice นะดังนั้นนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเนาะ 0.1 ก็คือ1ส่วน10 0.01 ก็คือ1ส่วน100นั่นเองนะครับผมถัดมามาดูข้อที่4กันเลยนะครับ จากรูปความยาวดินสอมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตรอันนี้เนี่ยคำถามคือถามหาความ ละเอียด ใน การ วัดนั่นเองนะครับคือปกติแล้วเนี่ย ของจริงอะฮะ พอจะถึง1เซนได้มีกี่ช่องครับ 0.1 เซนติเมตรถูกไหมครับเพราะมี10ช่องเนาะเอา1ส่วน10นะครับดังนั้นความละเอียดในการวัดต้องเป็นกี่ตำแหน่งครับความละเอียดในการวัดนั้นต้องเป็น2ตำแหน่งนั่นเองนะครับในที่นี้นะครับถ้าเกิดว่า ช่องสเกล 0.1 ดังนั้นนะครับความละเอียดในการวัดเราจะเป็น 0.01 นั่นเองในระดับ2ตำแหน่งนะครับสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่3เลยนะครับเราไม่ต้องไปดูนะว่าเอ้ย9จุดอะไรเนี่ย 9.4 หรือเปล่า ไม่ต้องไปดูนะครับอันนี้คือใช้ทฤษฎี ในการหาช่องสเกลและความละเอียดในการวัดนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับไปดูข้อที่5กันเลยนะครับ วัดความยาวดินสอแท่งหนึ่ง อันนี้คือเขาวัดออกมาเนาะ นะครับกี่ตำแหน่งเนี่ย2ตำแหน่ง วัดออกมาคืออะไรครับก็คือคำว่าวัดออกมาเนาะคือ ความ ละเอียด ใน การ วัดนั่นเองนะครับเครื่องมือที่ใช้วัดสเกลอันนี้คือถามหาความ ละเอียด ของ ช่อง สเกลเนาะอันนี้ก็คือวงเล็บเลยอันนี้คือของจริงเลยนะอุปกรณ์จริงๆเนี่ยแต่ละช่องอ่ะมีค่าความละเอียดอยู่กี่เซนติเมตรคืออันเนี้ยเราดูเอง2ตำแหน่ง ดังนั้นของจริงจะเหลือแค่1ตำแหน่งนั่นเองนะครับอย่างนี้นะ บางคนฟังไม่เข้าใจงงนะครับ1ตำแหน่งก็คือ 0.1 ตอบข้อ1นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะพูดอีกทีนึงแล้วกันเนาะ แบ่งออกมาเป็น2หัวข้อหลักๆคือ ความ ละเอียด ช่อง สเกล กับ ความ ละเอียด ในการวัดคนละเรื่องกันนะครับความละเอียดช่องสเกลเนี่ยก็คือวงเล็บของจริงครับ ของจริงก็คืออุปกรณ์จริงนั่นเองนะครับความละเอียดในการวัดคือค่า ประมาณ โดย นำ ความ ละเอียด ช่อง สเกล มาเพิ่ม อีก 1 ตำแหน่งนั่นเองนะครับเราเห็นว่าตรงนี้เนี่ยกี่ตำแหน่งเอ่ย1ตำแหน่งใช่ไหมครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือความละเอียดของเครื่องมือจริงๆเลยนะครับดังนั้นความละเอียดในการวัดก็ต้องเป็น2ตำแหน่งสังเกตดูแต่ข้อนี้ถามกลับเนาะให้ความละเอียดในการวัดมานะครับ2ตำแหน่งให้เราหาความละเอียดช่องสเกล ก็คือย้อนกลับมาเนาะก็คือจะเป็น1ตำแหน่งนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับข้อที่6กันเลย ในการวัดความยาววัตถุ1อันนี้นะครับวัดความยาวเนาะก็คือ ความ ละเอียด ใน การวัด1ตำแหน่งเองนะครับแสดงว่าสเกลของจริงเนี่ยสเกลเครื่องมือเนี่ยหรือสเกล ของจริงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเป็นไงครับน้อยกว่า ดังนั้นสเกลของจริงนะครับจะต้องน้อยกว่าการวัดอีก1ตำแหน่งนะครับก็เดิมทีมี1ตำแหน่งใช่ไหมฮะดังนั้นน้อยกว่าเดิมอีก1ตำแหน่งก็คือไม่มีตำแหน่งนั่นเองนะครับ ไม่มีตำแหน่งเลยตอบข้อที่1ไปเลยนะครับ1เซนติเมตรเลยนะฮะถัดไปนะครับไปดูข้อที่7กันเลยนะครับข้อใดเป็นเครื่องมือวัดความยาว ที่สามารถ วัดความละเอียดถึงระดับ1มิลลิเมตรอันนี้ก็คือเป็นไม้บรรทัดหรือ ตลับ เมตรนั่นเองนะครับได้ทั้ง2อันเลยนะครับ 0.1 มิลลิเมตรนี่ก็เป็นของ เวอร์เนียร์นั่นเองนะและระดับ 0.01 มิลลิเมตรนี่ก็คือเป็นระดับของ ไมโครมิเตอร์นั่นเองตามลำดับเลยอันนี้น้องต้องจำทฤษฎีไปนะครับตอบข้อที่1ไปเลยนะครับต่อมาข้อที่8นะครับนางสาวเกรซวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญอันหนึ่ง ได้เท่ากับ 2.542 อันนี้ระดับ กี่ตำแหน่งครับเนี่ยระดับ3ตำแหน่งเลยนะครับ ทีนี้ปกติแล้วนะครับโดยทั่วไปนะ โดยทั่วไป ไม้บรรทัดเนี่ย เราจะเอาไปใช้งานในการวัดนะครับเพื่อวัด วัตถุแล้วกันเนาะ ทศนิยม1ตำแหน่งเช่นอะไรครับ เช่นยางลบอ่ะ มีขนาด 2.5 เซนติเมตรเนาะ1ตำแหน่งนี้คือหมายความว่าหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับเวอร์เนียครับ เวอร์เนียเนี่ยก็เพื่อนำไปวัดวัตถุเนาะเป็นแบบ2ตำแหน่ง นะครับเช่นอะไรฮะ เช่น ไปวัด ความยาวของแท่งเหล็กนะครับ 2.57 เซนติเมตรเนาะ นะครับโดยทั่วไปเราจะเอาเครื่องมือไปใช้เนี่ยระดับวัดละเอียดเพียงประมาณนี้นะครับส่วนไมโครนะครับ ไมโครมิเตอร์ เนี่ยจะวัดในระดับทศนิยมแบบ3ตำแหน่งนั่นเองนะครับเช่น 2.597 เซนติเมตรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดเราบันทึกข้อมูลในแลบหรือการทดลองของเราเนี่ยไม้บรรทัดเนี่ยเราจะสามารถประมาณค่าได้อีก1ตำแหน่ง นะครับเวลาบันทึกจริงๆเนี่ย เวลา บันทึก ข้อมูล จริง เราจะ สามารถ ประมาณ ค่า ข้อมูล ได้อีก 1ตำแหน่ง นะครับอันนี้ที่เราไปใช้งานจริงเนาะเวลาแบบถ้าเราไม่ได้ไปวัดในแลบหรือการทดลองเนี่ยเราจะวัดยางลบก็ 2.5 เซนก็ 2.5 เซน ก็ตามที่เราเห็นนะครับแต่ของจริงนี้เราประมาณค่าดีนะครับดังนั้นข้อนี้เนี่ยจะเป็นทศนิยมแบบ3ตำแหน่งเนาะก็เลยตอบในรูปแบบของไมโครมิเตอร์ตอบข้อที่1ไปเลยนะครับค่อนข้างละเอียดเลยนะเพราะว่าเหรียญบาทนี้ก็เล็กเลยแหละใช่ไหมฮะ เหรียญบาทเหรียญ10อะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับถัดมานะครับไปดูข้อที่9เลยความยาวดินสอ มันก็ยาวอยู่อะนะครับขึ้นอยู่กับ <laughs> แท่งใหญ่หรือแท่งเล็กใช่ไหมฮะแต่ส่วนใหญ่นะความยาวดินสอเนี่ยที่เหมาะสมที่สุดก็คือเอาไม้บรรทัดไปวัดไม่ต้องไปขนาดเอาเวอร์เนียไปวัดโอ้โหกะสเกลเป๊ะ คือไม่ต้องขนาดนั้นนะครับความจำเป็นไม่ต้องถึงระดับที่ต้องไปออกแบบอะไรอุปกรณ์เล็กๆอะไรขนาดนั้นตลับเมตรนี้สเกลเท่ากับไม้บรรทัดนะครับแต่ว่าตลับเมตรเนี่ย จะยาวเกินไปนะโอ้โหเอาดินสอไปวัดแท่งติดเดียวเอาไม้เมตรไปวัดตลับเมตรไปวัดก็ เยอะเกินไปนะฮะถัดมานะครับความหนาของแผ่นกระดาษถ่ายเอกสารก็คือแผ่นกระดาษ A4 เล็กๆนะครับเราจะเอาไมโครมิเตอร์ไปวัดนั่นเองนะครับผม